สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับ คลิปนี้ครับก็มากันต่อครับกับเจ้ายาริสนะครับก็ไม่รู้ว่า อี พี ไหนละ อี พี สอง อี พี สามนี่แหละนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขั้นตอนต่อไปไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับนี่นะฮะตอนนี้ก็ไล่ดึงแล้วนะครับวันนี้ วันที่สิบสี่กรกฎาคมนะฮะสิบสี่กรกฎาคม เอ่อไล่ดึงคัสซีดึงออกมาก่อนนะครับตอนนี้ได้สั่งแผงหน้าแล้วสรุปนะครับสรุปในการจัดอารมณ์อะไหล่ก็คือว่าเป็นซ่อมตามรายการนะครับไม่ได้เหมาละนะครับซ่อมตามรายการเป็นอู่จัดอะไหล่นะครับอู่จัดอะไหล่ก็ ไม่ได้ต่างกันกับเหมาอะไรครับก็อยู่ในราคานั้นแหละนะครับราคานั้นนะสมมุติว่าเหมา เหมาแสนหนึ่ง ซ่อมตามรายการแสนสองอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็พอเป็นซ่อมตามรายการนะครับตามรายการคันนี้ก็บางชิ้นก็เป็นอะไหล่แท้บางชิ้นก็เป็นอะไหล่ไต้หวันนะครับบอกกันตรงๆเนาะ เพราะว่าเราก็ต้อง มีกำไรนะครับ <laughs> ผมบอกกันดูอู่ก็ต้องมีกำไรแต่ก่อนในนั้นก็คือว่าเราก็อยู่ในความอยู่ในความรับผิดชอบของอู่ให้นะครับผมหลังหลังการซ่อมเสร็จนะครับหลังการซ่อมเสร็จเนาะ นี่นะครับไล่ดึงเป่านะครับเป่าช่วงระหว่างรออะไหล่นะฮะ นี่ ภายในนะครับก็รื้อคอนโซลคอนโซลมานะ เช็คดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับนี่นะครับ ด้านในของ Toyota Yaris นะอ่ะมาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลย อึ๊บอ่าเปิดไฟสิครับเปิดไฟ ไอ้ <laughs> นะตอนนี้ก็เป็นกล่องพวกต่างๆนะครับดูเอานะฮะตัวนี้แกนพวงมาลัยนะครับหน้าตาของแกนพวงมาลัยเจ้ายาริสนะฮะนี่จะเป็นนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวสลักยกขึ้นยกลงนะหน้าตาโครงก็ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจากเป็นแป๊บกลมเป็นเป็นเหล็กกล่องแล้วนะนี่นี่นะครับ โครงนวมหน้าปัดนะครับนี่โครงเหล็กนะฮะก็เปลี่ยนเป็นแป๊บกลมแล้วนะ จากรุ่นก่อนๆเก่าๆก็เป็นเป็นแป๊บเนาะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเหลี่ยมละเปลี่ยนเป็นเหลี่ยมแล้วนะครับ อ๋ออันนี้อะไรครับช่างสถิต เรือสายไฟออกนะครับเดี๋ยวก็ต้องใช้มันมันบุบบ่อแพงหนา โอ้มันบุบนี่นะครับบุบนี่บุบด้านใต้นี้นะฮะใต้นี้จะต้องรื้อพวกนี้ออกหมดเลยนะครับรื้อออกหมดเลยอันเนี้ยนะครับอันเนี้ย นะ นี่หน้าตาของตู้แอร์เขานะครับตู้แอร์ก็จะเป็นตู้คอยเย็นตู้ blower นะครับลมอยู่นู่นนะ blower ดูดลมฟ้าเป่ามานี่เป่ามานี่ออกมานี่นะครับไล่ออกมา ก็ โดยรวมนะครับ เสากอกเสาเก๋งเป็นยังไงดูนะฮะนี่นะครับหน้าตาของเสาเก๋งเหล็กก็ค่อนข้าง แผ่นเปลือกนี้ไม่หนานะครับแต่แผ่นที่สองเนี่ยหนานะผมดูให้นะครับแผ่นที่สองนี่ค่อนข้างที่จะหนากับตัวซับในนี่หนาเลยนะครับตัวแผ่นตัวแผ่นนี้หนาแผ่นแผ่นกลางกับแผ่นนี้นะครับหนาดีหนาใช้ได้อยู่นะครับเหล็กหลังคาเป็นยังไงนะครับนี่ก็จะมีคานตัวนี้นะตัวนี้เป็นเปลือกนอกนะครับเปลือกนอก มีตัวนี้ดาม ตัวนี้ตัวนี้คานนะตัวนี้คานนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นดาม นะดามแล้วก็มีคานอีกนะครับ แล้วก็ดามดามดามแล้วก็ไปคานตัวหลังเลยนะครับคานตัวหลังนู่นนะฮะ นี่นะฮะ หรือแอร์แบ็กออกนะครับ นี่วงกบเขาหน้าตาของภายในเจ้า Toyota Yaris นะครับอ๋อ อ่ะดูภายนอกกันต่อครับ นี่นะฮะ ไล่ดึงนะครับไล่ดึงน่าจะได้รูปไล่ล่างแล้วแหละนะครับคันนี้น่าจะช่างเฟรมลุยนะครับช่างเฟรมลุย Honda Jazz Honda Jazz จะเสร็จแล้วนะครับ แผนกสีเรียบร้อยพ่นสีออกมาแล้วนะครับอ๋อสวยงามสวยงามนะฮะ นี่ นี่นะครับ ก็ confirm ตั้งแต่วันจันทร์นะครับเมื่อวานนะเมื่อวานวันที่ยี่วันที่สิบสิบสามนะครับวันจันทร์สิบสาม ก็วันนี้วันอังคาร ที่สิบสี่นะครับที่สิบสี่ ไล่ สรุปกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับสรุปว่าเป็นซ่อมตามรายการก็เลยจัดสั่งอะไรนะครับช่วงเช้าสรุปเสร็จนะช่วงเช้าก็สั่งอะไรนะครับสั่งอะไร body มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะให้เป็นรูปเป็นร่างก่อนส่วนอย่างอื่นแล้วก็ดูอีกทีนึงว่า เป็นอะไรบ้างได้นะครับเป็นไต้หวันได้ไหมเป็นเอ่อของแท้บางทีต้องของแท้บางทีต้องไต้หวันอะไรก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปแต่ body น่าจะมาแล้วแหละนะครับ อ๋อ body ยังไม่เข้าไม่เข้าน่าจะเข้าวัน วันพรุ่งนี้นะครับน่าจะเข้าวันพรุ่งนี้เพราะว่าออเดอร์ไปช่วงบ่าย นะช่วงบ่าย เพราะว่าทางศูนย์ toyota เนี่ย จัดจัดอะไรก็คือว่า รับออเดอร์นะครับไม่เกินเที่ยงเช้าไม่เกินเที่ยงนะครับจะเป็นสมมติว่าสั่งวันนี้ไม่เกินเที่ยงได้ของวันพรุ่งนี้นะครับแต่ถ้าหลังหลังเที่ยงไปนะครับก็จะได้ของวันมะรืนอะไรอย่างนี้นะที่ที่นี้เขาคุยกันตกลงกันอย่างนี้นะครับ อ๋อ ก็อีกไม่นานนะครับอีกไม่นานคันนี้เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะ พอสรุปพอพอประกันสรุปแล้วเนี่ยการทำงานก็ไม่ได้ช้านะครับก็ถือว่าเร็วนะเร็วนะถ้าเป็นทางอู่จัดอะไรเองนะเป็นทางอู่จัดอะไรเองเป็นทางอู่หาอะไรเองอะไรเงี้ยมันจะเร็วนะครับมันจะเร็ว ทางของประกันก็ไม่ได้ช้านะครับแต่ว่ามันมันมันมีหลายขั้นตอนไงครับมันก็เลยดึงทำให้ช้าเนาะแค่นั้นเองก็ดูเหมือนช้าดูหลายวันนะครับแค่นั้นเองแต่ว่าทางอู่ถ้าเป็นอู่จัดอะไรมันก็ ข้ามขั้นตอนไปอะไรประมาณนี้เนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Toyota Yaris นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อๆไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย